เป็นเป็นนกป่าหรือไม่ใช่นกป่าเนี่ยประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่า นกชนิดนี้เนี่ยมันมีบทบาทสำคัญนะฮะ เรียกว่าจริงๆเรียกง่ายๆว่าเป็นเป็นผู้ซ่อมป่าก็ได้
อืม
มีการศึกษาในในต่างประเทศเนี่ยเขาก็ศึกษาว่า นกชนิดไหนที่มีบทบาทในการกระจายเมล็ดพันธุ์
ค่ะ
มากที่สุดนะฮะในฮ่องกงเขาศึกษาไว้ นกปรอดหัวโขนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสามชนิดที่ที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
ในการกระจายเมล็ดพันธุ์ในในเขตที่เรียกว่าเป็นเป็นป่าชั้นรอง
ค่ะ
นะคือป่าชั้นรองเนี่ยก็อาจจะเป็นที่ที่เคยถูกคนบุกรุกเข้าไปนะ
อืม
แต่ว่าเมื่อมีนกพวกนี้เนี่ยมันก็จะช่วยกระจายเมล็ดพันธุ์นะฮะ
ช่วยฟื้นฟูสภาพป่าให้อืม
ช่วยฟื้นฟูโดยโดยธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
ก็จะมี ต้นไม้ใหม่ๆขึ้นมาแทนต้นไม้รุ่นเก่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
นกชนิดนี้เนี่ยจริงๆจริงๆมีบทบาทในในระบบนิเวศที่ที่สำคัญมากนะแล้วก็มีประสิทธิภาพมากอย่างตัวหนึ่งเนี่ยเขาศึกษาแม้กระทั่งวิระยะทางที่มันสามารถกระจายเมล็ดพันธุ์
ค่ะ
นกปรอดเนี่ยสามารถไปได้ไกลถึงหนึ่งกิโลเมตรกว่านะหนึ่งกิโลเมตรกว่าตัวเดียวนะตัวเดียวก็ช่วยช่วยซ่อมแซมช่วยฟื้นฟูสภาพแวดล้อม
ตัวเดียวเนี่ยนะคะ อืม ค่ะ
ได้นะครับ
อ่า นี่คือประโยชน์ของเขา
ครับคือบทบาทในธรรมชาติของเขาครับ
ในในธรรมชาตินะคะทีนี้ทางสมาคมมีตัวเลขไหมคะว่าใน ในตลาดค้าขายนกกรงหัวจุก หรือนกปลอดหัวโขนเนี่ย สัดส่วนระหว่างนกเลี้ยงกับ นกป่า
สัดส่วนจริงๆเนี่ย ค่อนข้างจะหาตัวเลขยากครับเพราะว่าการการค้าเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ได้มีอยู่ในในท้องตลาด
อืม ค่ะ
อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าไปถาม คนขาย ก็เขาก็จะไม่ให้ข้อมูลที่เป็นภัยกับตัวเขาเองนะถ้าเราไปถามว่าอันนี้นก
<chuckles>
ดักมาหรือว่านกเพาะมานะบางทีเขาก็จะสงสัยแล้วเอ๊ะเราเป็นสายของ
อืม
ของตำรวจ
อืม
เดี๋ยวนี้เรียกว่าบกปทสหรือเปล่านะครับ
อืม
ทีนี้ เรา เราก็พอจะมองเห็นได้จาก จากตัวบ่งชี้บางอย่างนะครับอย่างเช่น ในในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ก็ยังอย่างวันนี้ผมเข้าไปดูก็ยังมีประกาศ ประกาศขายนะฮะประกาศขาย
อืม
ข้อความก็เป็น ลักษณะนี้นะครับข้อความก็บอกว่า เป็นอันนี้จากเว็บไซต์อันหนึ่งนะครับที่ที่เกี่ยวกับการเลี้ยงนกปรอดหัวโขนเนี่ยเขาก็เขียนว่าขายนกแข่งและนกป่า
ค่ะ
ต่อแถวบ้านต่อนี่คือการ
อืม
การเอานกตัวหนึ่งไปร้องแล้วให้อีกตัวหนึ่งมา
อ๋อ
ที่ตรงนั้นแล้วเขาก็จะมีกรงสำหรับดักนะมันก็จะมีมีตะข่ายประกบลงมา
ค่ะ ที่เขาเรียกต่อนกอือฮึๆ
กรงต่อนั้นนะ
ค่ะ
เขาบอกว่าต่อแถวบ้านมาใหม่เรื่อยๆนะฮะ อีกอันหนึ่งก็เขียนว่าขายนกป่าติดพเนียดมีเรื่อยๆนะมีเรื่อยๆก็หมายว่าเขาก็ทำ
อืม
ทำเรื่อยๆนะฮะ
อ่า ประกาศอะไรก็ตามเดี๋ยวนี้ก็ได้สะท้อนให้เห็นว่ามัน ยัง
ครับ อย่างอย่างอันนี้นะครับ มันมีอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เห็นว่ามันมีความสนใจนะ
ค่ะ
ในในเว็บบอร์ดต่างๆนี่มันก็จะมีตัวเลขคนคนตอบคนดูว่าดูกระทู้นั้นมากน้อยแค่ไหนปรากฏว่าสองกระทู้นี้เป็น
อืม ค่ะ
มีตัวเลขคนดูกับคนตอบเนี่ยสูงสุดเลย
ค่ะ
นะสูงสุดในนั้น หรือว่าอีกอีกตัวบ่งชี้หนึ่งที่เราเห็นก็คือการจับกลุ่มข่าวการจับกลุ่มต่างๆที่ที่เกิดขึ้นนะฮะการจับกลุ่มไม่ใช่ตัวเลขของทั้งหมดแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งที่
ค่ะ
ที่ตำรวจสามารถตรวจพบได้เนี่ยก็ยังยังมีนะฮะยังมีทั้ง ภาคเหนือทั้งภาค
อืม
ภาคอีสานหรือว่าหรือว่าภาคกลางนะฮะ
มีมีข้อมูลที่บอกว่าคือจริงๆนกปรอดหัวโขนมีมากในภาคใต้
ครับ
แต่ว่าทางใต้ตอนนี้ในธรรมชาติจริงๆหายากแล้ว
ครับ ครับ
คนก็จะไปหาจากทางเหนือทางอีสานทางอีสานอาจจะน้อยหน่อย
ครับ
หาทางเหนือ
ครับ
แล้วก็ส่งลงมาตลาดใหญ่
ครับ
ทางภาคใต้ ซึ่งซึ่งข่าวการจับกุมหรือว่าประกาศการซื้อขายนกอย่างนี้ก็เลยสะท้อนให้เห็นว่ามันยังมีการ จับนกในธรรมชาติมาขายในตลาดในการเลี้ยงอยู่นะคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถามขออนุญาตคุณวรวิทย์สักครู่นะคะ ถามคุณวิชยนันท์ในฐานะของคอลัมนิสต์นกป่าสัปดาห์ละตัวต้องไปส่องกล้องถ่ายตามพื้นที่ต่างๆ ในธรรมชาติจริงๆแล้วเราได้ได้เห็น คือคือในวงการนี้เท่าที่ดูข้อมูลมาเนี่ยนะคะดูเหมือนว่าตลาดการเลี้ยงนกนกกรงหัวจุกเนี่ยจะบูมประมาณสักช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา
ครับ
ตลอดช่วงเวลานั้นปริมาณที่เราสังเกตในธรรมชาติมันมันเป็นยังไงบ้าง
ก็ เดิมทีเนี่ยนกปรอดหัวโขนเนี่ยเป็นนกที่มีแพร่กระจายอยู่ทั่วไปครับทั่วประเทศเลย
ค่ะ
แต่ว่า
ไม่ได้หาดูยาก
ไม่เป็นนกที่หาดูไม่ยาก แต่ว่าก็อย่างที่เรารู้กันว่าภาคใต้เนี่ยหาเริ่มหายากแล้ว
อืม ค่ะ
ครับ ก็ ด้วยความที่นกภาคใต้หายากเนี่ย คนที่ คนที่จะต่อนกหรือพยายามจะจับนกมาจากในป่า ก็จะ ขึ้นไปจับนกตามภาคอื่นๆ เช่นภาคเหนือภาคอีสาน
อืม
อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เดิมที
ค่ะ
ตามตามสวนตามบ้านคนอะไรเงี้ยครับ ตามภาคเหนือก็เป็นเจอนกปรอดหัวโขนได้ง่ายเจอได้ทั่วไป
อืม ค่ะ
ทางชมรมอนุรักษ์นกล้านนาเนี่ยเขาก็ มีการจัดสำรวจประชากรของนกปรอดหัวโขน ทั้งในตัวเมืองเชียงใหม่ แล้วก็ ในบริเวณอื่นๆ
ค่ะ
เช่นดอยอินทนนท์ ก็ในช่วงประมาณ ห้าหกปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ตัวเลขก็สะท้อนออกมาชัดเจนว่า พบนกน้อยลงเรื่อยๆ
อืม
อย่างอย่างเช่นที่ดอยอินทนนท์เนี่ยที่ ประมาณสิบปีที่แล้วเนี่ย สำรวจนก ปรอดหัวโขนวันเดียวเจอประมาณร้อย ร้อยกว่าตัวครับ
ค่ะ
ปีนี้ปีปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เนี่ย เจอนกปรอดหัวโขนทั้งหมดถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเป็นตัวเลขสิบสามตัวเท่านั้นเอง
จากที่
ที่ที่ดอยอินทนนท์จากข้อมูล
ที่เคยเจอร้อยตัว
จากร้อยกว่าตัวครับ
อ่าเหลือสิบกว่าตัว
แล้วเกิดเอาแต่ละปีมาเปรียบเทียบกันเนี่ยกราฟก็จะเป็นแบบดิ่งลงไปเรื่อยๆซึ่งก็
อืม อ๋อ
สะท้อนให้เห็นว่า ก็จะต้องต้องมีการถูกจับจากในธรรมชาติอย่างแน่นอน
อืมประกอบกับข้อมูลที่ว่าตลาดการเลี้ยงการการแข่งขันมันบูมขึ้น
ครับ บูมขึ้น
คุณวรวิทย์คะในฐานะของผู้เชี่ยวชาญด้านการเพาะพันธุ์อย่างถูกกฎหมายเลย
ครับ
นะคะแยกออกไหมคะระหว่างนกเลี้ยงกับนกป่า
โอ้แยกออกครับผม
ในสายตาของผู้เชี่ยวชาญ
ง่ายมากเลยครับผม
ต่างกันตรงไหนคะ
นกป่าเนี่ยอยู่ในกรงเนี่ยมันจะดิ้นจนหัวแตกมันจะกลัวหมดแต่นกเลี้ยงเนี่ยที่เราเอามาเลี้ยงหรือนกที่ผสมพันธุ์ได้เนี่ยลูบหลังได้ทุกตัวครับ
อืม คือจะเชื่องกับคนมากกว่า
ใช่ครับผมแยกง่ายมากครับผม
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ในวงการของการเลี้ยงเพื่อแข่งขันอย่างที่ทางรายการได้ได้นำเสนอเรื่องราวของนกเลี้ยงนะคะถามจริงๆว่าที่ได้รับความนิยมเป็นนกเลี้ยงหรือนกป่า
ค่ะ
คืออย่างนี้ผมอยากเท้าความสักนิดหนึ่งนะครับทำไมนกกรงหัวจุกจึงได้รับความนิยมและมันถึงมีวันนี้
อืม
นะครับเมื่อก่อนย้อนไปมันไม่ใช่เพิ่งมาบูมเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้เนี่ยเจ็ดสิบปีที่แล้วนะครับ คนทำกรงนกหัวจุกที่อายุเยอะที่สุดที่สืบได้เนี่ยขายลูกละสามบาทลูกแรกๆเลยเนี่ย
อืม
ปัจจุบันนี้แปดสิบกว่าแล้วนะครับ
อืม
ท่านทำกรงนกเมื่อเจ็ดสิบปีที่แล้วคือมันเป็นวิถีชาวบ้านของชาวมุสลิมทางใต้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แชร์แก่ๆถือกรงนกหัวจุกเช้าๆนะครับมือหนึ่งนกเขาชวามือหนึ่งนกหัวจุก
อืม
นะครับก็มาแขวนนั่งคุยกัน
แล้วก็ฟังเสียงนก
อ่าฟังเสียงนกนะครับมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆเพราะว่าลูกหลานที่ที่เขาเห็น
ค่ะ
อยู่ในบ้านเนี่ย กระจัดกระจายเหมือนเมล็ดพันธุ์อย่างว่านะครับ
อือฮึ อ่าฮะ
ไปที่ทางกรุงเทพเคยเห็นที่เขาเลี้ยงนกกรงหัวจุกมาก็เอามาเลี้ยงบ้างนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ นอกจากเป็นวิถีชาวบ้านแล้วเนี่ยอ พอมาถึงปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่ามันกลายเป็นสัตว์เลี้ยงไปแล้ว
อ่า
ปัจจุบันนี้มันเหมือนหมาเหมือนแมวนะครับเพาะพันธุ์ได้นะครับได้เพาะพันธุ์มาก็แจกไปต่างๆนานานะครับซึ่งผมคิดว่าเรื่องประเด็นนกป่าเนี่ยปัจจุบันนี้มันมันไม่ไม่ใช่นกป่าที่ดิ้นๆแล้วแล้วก็นกป่าก็ไม่เป็นที่นิยม
อือฮึ เพราะ
เอามาปุ๊บกว่าจะมาฝึกได้กว่าจะเชื่องกว่าจะร้องใช้เวลา สามสี่ ปี
อืม
นะครับนกลูกผสมเนี่ยสี่เดือนแค่นั้นก็ร้องให้ฟังแล้ว
ตัวหนึ่งนี่มีอายุสักกี่ปีคะ
ตัวหนึ่งอายุประมาณเท่าที่
เลี้ยงดีๆเลยนะ
เลี้ยงดีๆอย่างดีเลยนะครับประมาณสามสิบปี
โอ้
ครับ นกกรงตัวหนึ่งตัวเล็กๆนี่แหละครับนกหัวจุกประมาณสามสิบปี
มากกว่าสุนัขอีกเนาะอืม
ครับประมาณสามสิบปี
ค่ะ นี่สามสิบปีนี่พูดถึงนกเลี้ยงใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ไม่ใช่นกป่า
ไม่ใช่นกป่าครับผมเพราะนกป่าเราก็คงไม่รู้ว่าว่าอายุเท่าไหร่นะครับอืม
อ่า เออ อืม สำหรับในในสายตาผู้เชี่ยวชาญเราแยกออกระหว่างนกเลี้ยงกับนกป่า
แยกออกครับแยกออก
แล้วก็มองว่าในวงการที่เลี้ยงเพื่อการแข่งขันหรือว่าจะเลี้ยงเพื่อเอ่อเป็นเป็นเพื่อน
แล้วก็ ครับ
เหมือนกับสุนัขหรือแมวเนี่ยก็คือว่าเอ่อนกนกเลี้ยงหรือว่านกที่เพาะพันธุ์ขึ้นเองเนี่ยจะจะเลี้ยงได้ง่ายกว่านกป่า
ครับ เลี้ยงได้ง่ายกว่ามาก
อืม
ขอบอกว่าอย่างมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องจำนวนที่ลดลงไปเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นว่าไปต่อนกหรือว่าจับนกมาอย่างเดียว
อืม
นะครับประเด็นเรื่องยาพ่นแมลงนะครับที่ชาวสวนพ่นตามต้นลำไยต่างๆนกพวกนี้ตายทีเป็นกองกองเป็นกระสอบนะครับไม่ใช่ว่า
อืม
ไม่ใช่ว่าแค่จับอย่างเดียวแล้วจำนวนมันลดลงมีปัจจัยอื่นนะครับไม่ว่า
มันมีปัจจัยอื่น
ป่าที่ถูกทำลายไปนะครับป่าอย่างที่เมื่อสักครู่นี้คุณเล็กบอกเมื่อกี้นี้นะครับป่าที่มันอยู่รอบๆหมู่บ้านมันถูกทำลายไป
ค่ะ
นกพวกนี้มันก็จะอพยพออกไปอีกนะครับมันก็จะหาป่าที่มันพออยู่ได้กระเถิบเข้าลึกไปอีกนั่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกัน
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ ทาง ทางคนรักนกเนี่ย มี มีข้ออยู่ มี มีข้อท้วงติงอยู่ข้อหนึ่งว่า จริง ๆ แล้วการเพาะเลี้ยงเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่เพียงพอต่อการป้อนเข้าสู่ตลาดนะคะ ข้อเท็จจริงเราสามารถ
ปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้เนี่ย นโยบายของทางสมาพันธ์ผู้เพาะเลี้ยงนกกรงหัวจุกแห่งประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
เรามีส่งเสริมให้เพาะเลี้ยง หนึ่งบ้านหนึ่งกรงผสมนะครับทุกบ้านที่เลี้ยงนกหัวจุกเราจะรณรงค์ไม่ว่าจะถูกกฎหมายหรือไม่ถูกกฎหมายก็ตามนะเพื่อเพิ่มปริมาณมันขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยทางสมาพันธ์เนี่ยก็ประสานงานนะครับกับทางกรมนะครับอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ จัดให้มี ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับจังหวัดสงขลานะครับ วันที่สิบที่จะถึงนี้ นำผู้เลี้ยงที่มีใบอนุญาตไม่มีใบอนุญาต ในการเพาะเลี้ยงนะครับนำเจ้าหน้าที่มาเจอกัน
ค่ะ อืม
นะครับและให้เจ้าหน้าที่อธิบายว่าจะต้องทำยังไงถึงจะเพาะเลี้ยงได้อย่างถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็เปิดให้รับ นำหลักฐานมาเพาะเลี้ยงในวันนั้นเลย
มันยากแค่ไหนคะ การ การเพาะเลี้ยง
เมื่อก่อนนี้ยากเมื่อก่อนนี้จะดูยากไหมไม่ยากแต่ดูยุ่งยากนะครับเพราะมันไม่ใช่ฟาร์มไก่
อือฮึ
แต่ definition ในการขอเพาะเลี้ยงเนี่ยเหมือนฟาร์มไก่ต้องมีสัตวบาลต้องมีระบายอากาศ
อือฮึ
ซึ่งบางทีนกกรงหัวจุกเนี่ย กรงเหล็กเหลือๆไว้ในครัวตัวผู้ตัวเมียอยู่กันเงียบๆก็ไข่แล้วปัจจุบันนี้นะครับ
แล้วเราหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากไหนคะ
อืมมาจากหลายที่นะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยก็ปกติแล้วถ้าเป็นนกป่ามาผสมเนี่ยมันไม่ออกอยู่แล้ว
อือฮึ
เพราะมันเปลี่ยวนะครับมันก็ต้องเป็นนกที่เลี้ยงอยู่แล้วหรือไม่ก็เป็นลูกผสมชั้นเลื้อป่าลูกป่าเอามาผสมมันถึงจะออก
ค่ะ อืม
ครับซึ่งปัจจุบันนี้ การผสมพันธุ์นกกรงหัวจุกนี่เพิ่มขึ้นมากนะครับ tracking ได้จากใบอนุญาตที่สปเก้าที่ทางทาง ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในแต่ละเขตเนี่ยออกใบอนุญาตให้กับผู้ขออนุญาตเพาะเลี้ยงไปเนี่ยเยอะกว่า สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่สิบ เท่า
พอมีตัวเลขให้
ครับ
ให้คุณผู้ชมได้เข้าใจง่ายขึ้นไหมคะว่าอย่างเช่น เอ่อ เดือนหนึ่งตลาดต้องการเท่าไหร่ แล้วทางผู้เพาะเลี้ยงผลิตได้เท่าไหร่
อืมเรื่องความต้องการของตลาดนี่อยากเรียนว่าไม่ทราบจริงๆนะครับเพราะว่ามันเป็นแมสมากเลยนะครับแต่ว่า
อืม
สำหรับเรื่องผลิตในปัจจุบันเนี่ย ฟาร์มที่มีกรงผสมประมาณสามสิบกรงผสมที่ถูกต้องนะครับ ตั้งแต่ภาคใต้ไล่ขึ้นมานะครับจากปัตตานียะลานราธิวาสขึ้นมาถึงนครนะครับขึ้นไปถึงยันเหนือ
ค่ะ
อีสานตอนนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่าสองร้อยฟาร์ม
อือฮึ
นะครับแล้วก็ผลิตลูกได้คู่หนึ่งเนี่ยต่อปีเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามสิบคู่
ค่ะ
เพราะว่า ลูกนกในธรรมชาติเนี่ย สองเดือนเนี่ยจะได้คู่หนึ่งเพราะพ่อแม่เลี้ยง
ค่ะ
แต่ถ้าผสมในกรงผสมเนี่ยสองเดือนอาจจะได้ถึงสามคู่ เพราะว่าพ่อแม่ไม่ต้องเลี้ยงพอไข่ฟักปุ๊บหยิบมาป้อนนะครับพอป้อนกินอาหารได้เองปุ๊บก็ปล่อยกรงรวมใหญ่ๆให้เขาบินออกกำลังกาย
อืม ค่ะ
นะครับก็พ่อแม่ก็ไข่ไป
อืม
ก็ได้เยอะกว่าธรรมชาติถ้าอัตราเฉลี่ยต่อคู่ในกรงผสมด้วย
ค่ะ
แล้วก็เราสามารถพัฒนาไซส์ได้ จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นนะครับเสียงร้องที่ดีขึ้นเราก็เลือกตัวดีเป็นการพัฒนาสายพันธุ์ด้วย
อืม
ครับ
ค่ะนี่คือ จุดยืนมุมมองของแต่ละฝ่ายที่นั่งคุยกันอยู่ในวงสนทนาของเราวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวแล้วกลับมาช่วงหน้าจะคุยกันต่อลงลึกลงไปในประเด็นของนกปลอดหัวโขนหรือนกกรงหัวจุกที่ครั้งหนึ่งทางผู้เพาะเลี้ยงก็เคยเสนอให้ถอนชื่อออกจากการการเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองทางสมาคมอนุรักษ์ในวันนี้ได้ฟังข้อมูลของการเพาะเลี้ยงที่ที่ดีขึ้นแล้วยังยืนยันจุดยืนเดิมในการให้นกปลอดหัวโขนเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองหรือไม่ทางรายการกบนอกกะลาจะหยิบประเด็นนี้ไปเล่นต่อหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันค่ะ